เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Rust กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็มาตัดคลิปอยู่ที่โดมนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะไปขึ้นออยผมก็ตามหาปืนดีๆมาใช้ครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่มีนะครับปืนเนี่ย มีแค่ semi Thompson แล้วก็ SMG พวกนี้นะ ผมอยากได้ AK ว่ะ เพราะว่ามันจะง่ายมากเลยครับกับการที่เราจะขึ้นออยเนี่ย ผมว่าเราจะเจอคนไง มันจะได้บวกนั่นเอง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โดมนะ เราก็พาแค่ธนูครับทุกคน เพราะว่าพาปืนมาไม่ได้ครับ เพราะว่าแถวนี้มันมีบ้านใหญ่ไง พาปืนนี่บอกเลยครับว่าตกแน่นอน โอเค เราก็ขึ้นกันเลยครับ ของดีมันก็อยู่บนสุดนั่นเอง ฟับ ได้อยู่ ปะ ผมว่าเริ่มขึ้นง่ายเลยนะสำหรับโดมเนี่ย แรกๆผมเล่นก็ยากอยู่ครับ แต่ว่าขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็เหมือนกับปกติเลยครับ มันก็จะชินนั่นเองนะทุกคน เราก็เดินไปชิวๆเลยนะ เอ้ย ได้เป้าด้วยว่ะ จะได้ฝึกยิงในบ้าน โห ฟิล จะทิ้งอะไรดีวะเนี่ย เมื่อกี้ผมก็ไปยิงคนตายด้วยนะ ได้ชุดผ้ามาเนี่ย โอ้โห แล้วก็คราฟลูกธนูแล้วกันครับ ฟิล เอ้ย ตรงนี้มีกล่องหนึ่ง นี่เราจำได้ แล้วก็วิ่งไปเลย โอ้โห ชุดดำน้ำ โอ้โห ทิ้งแล้วกันนะครับ พวกชุดผ้าเนี่ย สแคป นี่ เครื่องเกียร์ ปะ โอเค ได้อยู่ มาครับ แต่นี้เราก็ต้องขึ้นไปบนสุดเลยนะ ยากสุดมันก็อยู่ตรงนี้ ฟรึบ เอ้ย ได้อยู่ ถ้าเราตกนี่คือบอกเลยครับว่าขาหักแน่นอน เพราะว่ามันสูงนั่นเองนะ ไป ถึงบนสุดแล้ว มีกล่องไหม โอเค เห็นเงากล่องแล้ว แสดงว่ามีของดี เฮ้ย มันมีมินิคอปเตอร์ด้วยว่ะ โอ้โห ใครมาจอดตรงนี้วันนี้ผมว่ามันน่าจะ bug เลยนะ นี่ น่าจะเอาขึ้นไม่ได้นะครับ ได้กล้องวงจร บัดดี้ AK ครับทุกคน อยากได้ AK โอ้โห กล่องสุดท้ายครับทุกคน ฟรับ โอ้โห ของดีไม่มาเลยว่ะ เราจะเอาฮอขึ้นได้เปล่าวะเนี่ย น้ำมันก็ไม่มี จบเลยครับฮอคันนี้เนี่ย กะว่าจะกลับด้วยฮอนะ ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันน่าจะติดด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงกันเลย นี่ก็เป็นทางลัดเลยครับ มันก็จะมีทางลงแบบรวดเร็ว ตรงนี้เลยครับทุกคน ปั๊บ นี่มันก็จะไวมากเลยครับ ทางไหนวะเนี่ย โอเค มาได้อยู่ครับทุกคน ตรงนี้ เลือดไม่ลดด้วย ดีเยี่ยมเลยครับ ป่ะ ผมว่ามันจะมีคนว่าวะเนี่ย แต่เราก็รีบกลับกันก่อนครับ เพราะว่า บ้านผมก็ไกลอยู่นะ แล้วก็มีแค่ธนูด้วยเนี่ย เราก็เดินกลับกันเลย ตรงนี้มันมี market ว่ะ เดี๋ยวเราก็ ลองไปดูกันก่อนครับผมว่ามันจะ drop กล่องเขียว โอ้บ้านใหญ่อยู่นะตรงนี้เนี่ย ผมก็ขี้เกียจเข้าใกล้บ้านใหญ่นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปืนนะมายิงเรา นี่ผมก็จะฟาร์มแบบ safe ๆเงียบๆ เฮ้ย ได้อันนี้มาครับทุกคนก็ เหมือนกับเป็นชั้นยิงนะหน้าต่างเนี่ยได้อยู่ scrap 5เก็บไปเลยแล้วกันครับ แล้วก็ทิ้งไป มันจะมีกล่องเขียวเปล่าวะเนี่ย ลองเข้าไปดูก่อนครับ อาหาร <laughs> นี่ เฮ้ย มีเสียงยิง โอ้โห แสดงว่าเราก็ต้องรีบกลับแล้วล่ะครับ เดี๋ยวตาย มันมีเสียงยิงแบบนี้เนี่ยเริ่มไม่ปลอดภัย ข้างบนมีกล่องเปล่าวะเนี่ย ลองขึ้นดู โอ้โห โล่ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็เดินกลับบ้านกันก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ของก็เริ่มจะเต็มตัวแล้วครับ มีแต่ของดีๆนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่บ้านครับ เมื่อกี้ผมก็ตายครับ โดนคนยิงนะ ผมก็กำลังจะไปเปิดการ์ดแดงครับทุกคน อันนี้ผมก็จะไปแก้มือเลยครับ ตอนนี้เราก็มีแว่น Night Vision ครับ มันก็สามารถจะมองกลางคืนได้นั่นเอง ไป เราก็จะไปแก้มือ เมื่อกี้เนี่ยผมก็เจอคนแบบ2คนนะ มันใช้เป็นธนูครับ โคตรคมเลยนะ ยิงโดนหัวเลยตายครับ โอ้โห ขนาดมืดนะนั่น เราก็ เดินไปกันก่อนครับทุกคน เราเจอเทพเจ้าว่ะ ยิงโคตรคม กลางคืนนี่มันมองเห็นได้ไงวะ ป่านนี้ผมก็พาเป็นแว่นที่มองกลางคืนได้นะ จะดูว่ามันจะคมหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ไปดูกันครับ เฮ้ยดูหนาม เราก็จะไปที่เมืองกันเลยครับทุกคน มันก็อยู่ที่ร้านไซนะเป็นเมืองการ์ดแดง สองคนนี้ครับเป็นคนที่ใช้ธนูเมื่อกี้แต่ว่าผมทำซิมิตกเลยไง ผมว่ามันน่าจะใช้ซิมิผมนั่นแหละ แล้วก็เดินไปเรื่อยนะ โอ้โห ตรงนี้บ้านโคตรใหญ่เลย เราจะเข้าใกล้ได้เปล่าวันนี้เดี๋ยวตาย ตรงนี้มันมีบ้านใหญ่ว่ะทุกคนไม่ค่อยอยากจะไปเลยนะ พวกนี้มันมี M2 ด้วยถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะโอ้โหเราจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวผมก็จะขออ้อมแล้วกันนะขี้เกียจไปมาทางนี้เนี่ยนั่นไง เสียงปืนว่ะ แต่ไม่เป็นไรครับผมก็มีแว่นกลางคืนไงเราก็ มองได้ชิวๆเลยนะ เฮ้ยเสียงปืน เอามันยิงเรานี่ไงครับ แล้วก็ลองไปบวกนะ โห ใช่พวกมันเปล่าวะเนี่ยโอ้โห แน่นอนครับพวกเมื่อกี้อ่ะ เอาเป็นว่าที่ผมก็จะไปอีกรอบแล้วกันนะพวกนี้มันสองคนนะ เราตายอีกแล้วเมื่อกี้ผมก็ยิงไป2เม็ดนะ น่าจะสาหัสอยู่อะ <laughs> เพราะว่าปืนนี้มันแรงไงซิมิ โอเคที่ผมก็จะไปแก้มือครับเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูเลยครับว่ามันโหดจริงหรือเปล่า เมื่อกี้นี่ผมว่ามันใส่ชุดกำลังสีนะ แล้วมันมองเราเห็นได้ไง เราอยู่ตั้งไกลอ่ะโอ้โห ป่ะเดี๋ยวผมก็จะลองไปอีกรอบหนึ่งครับทุกคน สองคนนี้มันผิดสังเกตว่ะเล่นโหดเกิน รอบแรกนี่ผมมันใช้ธนูนะมันยิงโดนหัวเนี่ยติดต่อกันเลยครับ 2-3 นัดผมก็เลยตายเลยครับอยู่ตั้งไกลนะ โหโคตรเกินเป็นยอดมนุษย์ปะเนี่ย โอเคเอาเป็นว่าที่ผมก็ จะไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค ผมก็ครับแว่นเหมือนเดิมก็เป็นแว่นมองกลางคืนนั่นเองครับเพราะว่าตอนนี้มันมืด มันก็จะได้โกงนั่นเองครับถ้ามีแว่นอันนี้เนี่ย ไป มาพร้อมเลยครับ อีกไม่กี่วิเราก็จะได้แว่นมาแล้ว มา ไปแก้มือรอบที่2ครับทุกคน เดี๋ยวผมก็ใช้เป็นปืนซิมี่นะ แล้วก็เดินไปกันเลย โอ้โหไกลอยู่นะทุกคน จะดูกันครับว่ามันจะยิงผมเนี่ยมันจะเห็นหรือเปล่า ผมก็งงตรงนี้แหละนะเพราะว่ามันไม่ใส่แว่นกลางคืนเนี่ยแล้วมองเห็นได้ไงวะ โอ้โหโคตรเจ๋งอะ ผมก็จะไปแถว market แล้วกันครับผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะ โอเค ไปเรื่อยๆครับทุกคน ตอนนี้ยังไม่เห็นใครเลย ผมว่า มันไม่น่าอยู่แถวนี้นะ เราก็จะลองไปแถวที่ผมตายเมื่อกี้แถวบ้านใหญ่ โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห โหดเกินไปเลยครับทุกคน มืดนะเนี่ย เม็ดเดียว
มีป่ะ
มี
มีกล่องเขียวแต่ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่เป็น
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวิตเบนซ์ครับทุกคน
วัดใจ
มันต้องนั่งอ่ะไอ้ตรงติดหัวอ่ะ
มาจะลอง
มันต้องนั่งเดี๋ยวผมก่อนเลย
อ๋อไอ้นั้นถังมันติดหัวไง
เป็นคนแรกที่ไปชิด ลาย
มันยากนะจะขึ้นเนี่ย
หรือว่าเราจะเอากล่องข้างล่างด้วยก็ได้เอ้ยข้างล่างก็มีกล่องเขียวอ้าว
แล้วติดหัวลืมนั่งไอ้เหี้ย
โอ้โห
หรอก
เฮ้ย ได้ถั่วได้ระเบิดถั่ว
ใช่อ่ะ
ใช่ถั่วใหญ่
สวย
เฮ้ย ดีเลย
ได้เล่นได้เล่น ใจเย็นเดี๋ยวผมดูให้เอา
ไอ้เหี้ยกูไม่ขึ้นแล้วไอ้สัตว์แม่ง ทีวะ
โอเคค่อยๆ
ฟับ
กี่ลกเมื่อกี้ลกไปหน่อย
ไป นั่งนั่งนั่งอันนี้นั่งอันนี้นั่ง
โอ้โห
อืม
ยากว่ะ ป่ะ ไปเข้าในถ้ำกันเลย
ตัวแต่ หักวะ
โอ้อยู่ๆได้ถั่วใหญ่เฉย ยังชอบเลย
เคยปะ
โอ้โห ยากจริงว่ะ
เออดีไปเลือดเลือดเป็นรถปะนี้ดีกว่า เอายากที่ไหนแต่ของน่าจะดี
อย่าเรียกกูเต็มเต็มเสียยาไปสองหลอด
ป่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าถ้ำครับ มันก็เป็นบัตรเขียวนะ
ข้างล่างหน่อยก็ได้มันเผื่อมันดอกของเขียวเพราะตอนนี้มันยังเช้าอยู่ไม่ค่อยมีคนมาลง
ใช่ใช่ ทางไหนเนี่ย
เอาไหมล่ะ
ทางไหนทางไหน
นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอ้ย แล้วมีไฟเปล่าวะ ผมไม่มีอ่ะ
ไม่มี
เออ
ไม่แต่เปิดฟิลแล้วมันก็มีไฟอยู่
โอเคป่ะ
นิดหน่อยไปนิดหน่อย
ทำลงทำ
ลงเลยลง
ก็ จะลองไปเปิดกันดูครับทุกคน
ใช่มันกล่องเขียวเยอะอยู่ ตอนผมมารอบก่อนกล่องเขียวมาสี่กล่อง ตอนมาคนเดียวนะ
การ์ดเขียวนี่ไง รูดไปเลย ฟับ
เอา
เออ โอ้โห
Open เฮอร์ทอมสันสวย
เนี่ยปั๊มพ่นไฟ
ผมได้ทอมสันว่ะกล่องเขียว
ขอประตูบ้านไม้
โอเคของดี
กล่องเขียวได้ทอมสันโอเค ไม่แย่นะ
มาไปทางเดียวกัน ไฟอยู่นี่ว่าลืม
ในนี้มันมีไฟอ่ะ โอ้ยเหี้ย กล่องช้าง
เฮ้ยเครื่องกัน
กล่องเขียวอยู่นะกล่องอันนี้
ดีมีกล่องอยู่ หมดแล้วเหรอ
หมดเตียง
น่าจะหมดแล้วนะ
หมดละไปออกทางเดิมดีกว่าจะได้ไปเก็บฟิวด้วย
เอ้ยเจอการ์ดฟ้า
ชาร์จเลย
เนี่ยการ์ดฟ้า
สวย
ของดีอยู่
ไอ้ตรงนี้
เตียงใครมาอ๋อนวดเตียงใคร
ไม่เตียงอันนี้แล้วมันอยู่นี่
กลับไปเลย
มาออกดีกว่าว่ะ มืดเลย
รอด้วยรอด้วย
เอ้ยทำไมวันนี้ผมมือทองจังวะ ได้ทั้งระเบิดถั่วได้ทั้งทอมสันเนี่ย แจ่มไปเลย
ตูดมา
เอ้ย
ปิดประตูด้วย
มืดนะเนี่ยจะมองไงอะ
เอ้ยอย่าเพิ่งปิด
โอ้โห
ไม่หมายถึงบอกคนสุดท้ายแหละปิดประตูด้วย
มืดตึ๊บ โอ้โหไปไงเนี่ย
มองข้างบนดิ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีแสงมีแสง
ได้อะไม่มีบัตร
โอเค
ละ
โอ้โห
เอา
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ปากเอา
เข้าทางไหนออกทางนั้น ฟู่เก็บฟิว จะไปต่อเลยหรือจะกลับก่อนโอ้ยเหี้ยฟิวเกือบหมดไอ้สัส
เราไปเทรนหยาดต่อดีกว่าวะใกล้ๆเลยเนี่ย เราไปฟาร์มยาวๆ
โอเคไปต่อ Train Yard เนาะ
โอเค มาถึงแล้วจะมีคนไหมเนี่ย
อาทิตย์ตก
จะมืดแล้วเหรอ เราก็ต้องไปเปิดไวๆครับเดี๋ยวไม่มีไฟกลับอีก
เดี๋ยวผมไปเติมฟิวฝั่งนู้นนะ
หวังว่าไม่มีคนนะเว้ย ได้เฟืองมา อยากลองขึ้นออยแล้วเนี่ยมีแค่ซิมิอยู่เลย
ง่ายเซมิก็ขึ้นได้
ไม่มันยิงทีละนัดไงมันจะยิงบอทใหญ่นานแน่นอนน่ะ โอ้โห
นั่นแหละก็ดักยิงตรงบันไดอ่ะ ดักคุมบันไดไว้ก่อน
อยากได้ปืนกลเดี๋ยวดิ AK พวกนี้
กำลังมากำลังมา
ชั้นหนึ่ง
ใส่ฟิวใส่ฟิวเลย
เติมฟิวแป๊บ
เอ้ยไม่ต้องเติมมันเปิดได้เลยอะตรงนี้ผมใส่อยู่
อ้าว ตรงนี้ไม่ต้องใส่ฟิวนี่หว่า
มันเปิดสวิตช์เฉย ปั๊บโอเค การ์ดเขียว
เช็คกล่อง
โอ้ นี่อ่ะกล่องเขียวเฮ้ยการ์ดเขียว ห้องนี้มันเกลือจังวะมีแค่กล่องเดียว โอ้เดี๋ยวเรา
ไม่มีการ์ดฟ้า
โอ้กูลงดีกว่า พีท
อะไร
อ้าวรุ่นไม่ติด
ได้ไปเจออะไร
โอเคเข้าเลย โอ้โหชุดไทยใหญ่
โอ้โหชุดเด็กไทยอีกแล้วกูอยากได้ชุดธรรมดา
เออโอ้ให้ทำไมวะเนี่ย
นั่นแหละ งานหยาบ
คนแก่
<laughs>
ชุดคนแก่
เฮ้ยเรากางเกงหายที่บ้านเรามีเปล่าวะ หายหนักเนี่ย
จะมีอ่ะ
กางเกงอะกางเกงไฮอะ
ใช่
มีแต่ไม่รู้หายไปไหนวะ
ใหญ่
ไม่เจอเลยตอนเนี้ย
โอ้
แต่แล้วหนักอ่ะ
ได้ป้อมปืนมา
เอา
บอกเลยใส่ชุดนี้ปั๊บเนี่ยสโคปก็ไม่ได้เดินก็ช้าไม่รู้จะใส่ไปทำไม กลับบ้านดีกว่าป่ะเพื่อนเริ่มมืดแล้วเนี่ย ได้ป้อมไฟมาด้วยนะแล้วก็เป็นป้อมปืน ของดีเลย
โอ้ยเหี้ยแทบตกบันไดเมื่อกี้ ไป
ไปไปไป
มาครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะขึ้นออยเลยนะ
โอ้ย
อาหารอยู่นี่
แดงมาด้วยบัตรแดงอย่าลืมบัตรแดง
บัตรแดงเอามาแล้ว กูถืออีกแล้วเนี่ย
อย่าโยนทิ้งมั่วแล้วกัน เจอเขาตีหน่อยเจอเขาตีหน่อย
โอเค ตอนนี้ใส่ชุดเต็มกันหมดแล้
เข้าตีหน่อยครับ
ว
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกมาแล้ว เปิดไฟฟ้าช็อตเนี่ย ไม่ต้องเปิดดีกว่าวะ
เปิดอ่ะ
เราเปิดเฉพาะตอนโดนเลทดีกว่า
โอ้โหดูทีมเราดิโคตรเจ๋ง
อ่ะ
ตีหน่อยเข้าตีหน่อย
เท่ชิบ เอาไม่ชวนชวนไป
การ์ด โอเค
นี่
มาครับแต่นี้เราก็ใส่ชุดเหล็ก
ไอ
เออเอาไป
กันหมด
้ลองฟิลด้วยนะ
ไป
เอาไปแล้ว
พร้อม
คนดักคนดัก
ไหน
ยากอย่าร้อนอย่าร้อน อย่านั่งกับผมอ่ะบอกเลยยกล้อนะ
อืม ผมเอง เดี๋ยวผมไปนั่งกับคุณเองคุณเฮล
เฮ้ยขาเป็นไรวะเนี่ย
ไหนวะ
เห็น
อะ เราวิ่งดิเออ
วิ่งแล้วไป
เห็นปะ
เออ
รถขาเป็นเกา
ไหนวะ ขารีบวะ
เออเป็นไรไม่รู้อะ
ไปเราลำนู้นด้วยโรฮิงญาแก๊งโรฮิงญาแก๊ง
เฮ้ย ลำนี้จะแตกว่ะ
ไปดูอีกฝั่งหนึ่งดิข้างหลังอ่ะ
ระวังก็ได้พี่ขี่ไปก่อนแล้วค่อยไปเอาเรือนู่น ไงเรือมีสองลำตอนนี้สองลำ
ส่วน
สดนำเงาะกัน
เออตัวนี้ได้อยู่
มาขึ้นตรงผมคนนึง
ไป
โอเคผมขึ้นกับพี่บาสก็ได้
หมามาแล้วเจ้าหน่อย ไอ้เหี้ยหมาพ่อเป็นตายเหรอวะไอ้สัตว์จอดกูบนเรือยัดแม่
ไหนอะ
ไปพี่บาสเรา
เมียอยู่ใต้เรือเฮ้ยกูจะแตก
โอ้ยมีหมา เดี๋ยวสับให้
เออสับมัน
ปั๊บ
เออแต่อย่ายิงโง่
เออ นี
เอ่ชีวาว่า
โลเกตอยู่กับพี่ปะเนี่ย
น้ำมันอ่ะมีน้ำมันปะ
ขับเลยขับเลย
เฮ้ยเฮ้ยดรอปโลเกตให้เพื่อนยังอะพี่
อ้าว ก็ไม่เอามาและล่ะ
มีผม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 มี
อ๋อโอเคไปเรา
น่าจะขับปะล่ะ
ขับเลยขับเลย Let's go ไปไอ้ออย
กัดออยลี
โกโก้บาวเวอร์เลนเจอร์
เฮ้ยอันนี้อะไรวะเรือใหญ่อะ
เรือใหญ่
เราไม่เอาเรือใหญ่ไปวะเหนียวด้วยเล็งยิงได้ดีด้วย ตอนนี้ยังไม่เห็นใครนะ
สองหน่อยสองหน่อย
มีแต่บอท อ๋อบอทเต็มเลยน่าจะยังไม่มีคนขึ้น
บัตรเดินอยู่
น่าจะยังไม่มีคนขึ้นเฮียอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยทำไมเรือจอดเต็มเลยวะ
พบมันดีๆนะเพื่อน แล้วกันนะ
เฮ้ยบอทใหญ่เปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ก็จอดไกลๆยิงบอทก่อนจอดไกลๆยิงบอทข้างล่างก่อนถ้ามี
เอาแล้ว
บอทใหญ่เกิดแล้วอ่ะ
เมื่อกี้อะไรยิงอ่ะ
ที่ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนไอ้เหี้ย
โอ้ย
มีคนข้างหน้ามีคนถอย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  ข้างหน้าที่เรือบ้านเรือมา
เออนี่ไงมันขี่เรือมา
โอ้
เฮ้ยเราขึ้นไม่ทันมันโอ้โหเอเคเฮีย
เอ้ยกลับก่อนว่ะ
ถอยถอยถอย
ป่ะป่ะ
ขึ้นมาขึ้นฝั่งแล้วกูไปละพ่อฝั่งว่าหนังกระโปงช่วยกูด้วย
ไปแล้ว กี่คนวะเนี่ย
เฮ้ยยิงมา
ตัวยิงมันยิงมา
ยิงมาวะ
ไปเยอะแล้วกูจุกกูจุกกูจุก
สามคนสี่คนไอ้เหี้ยถอยถอยถอย
กูจุก
กูไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงข้อมันเนี่ย
ไอ้เหี้ยสี่คนในสัตว์กูกำลังจะไปขึ้นเลยเวน
เอ๊ะ
ฮ่า
ไอเดีย
มาครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนใจไป power plant ดีกว่า
ใช่มันน่าสนใจมากเลย จะเข้าไปปะทะกันเลย ไอ้เหี้ยไม่มีใครรอผมเลยเหรอ เฮ้ย รถด้วยรถด้วยรถด้วยนะนะรอผมหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีคน ช่วยหน่อยฮัลโหล
ไปแอบก่อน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 
กำลังไปพี่
ไหนไหนไหน
อ๋อเร็ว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 
มันอยู่บนนี้ใช่ป่ะ
เร็วเลยเร็วเลยอยู่หน้าพี่เนี่ยโอ้โห มันรุดของพี่ไปหมดเร็ว โอ้โห
ตรงไปอีกตรงไปอีก
เห็นละนี่ โดน ล่วง
สวย
ชุบชุบ
เองไปเลยไปเลยผมจุบเองผมจุบเอง
ไปเอาของกลับมา
ประเทศอะไรวะ
ปืน อยู่ที่ผมพี่ปืนพี่อ่ะ ไปรีบไปเดี๋ยวคนมา
โอ้มันมี semi วะ semi ใครวะ
เก็บให้หมดเลยของมันอ่ะ
semi พี่บาสเนี่ย อ่ะพี่บาสนะของ
ข้างหน้าแม่งยิงกันแล้ว อ๋อลานซ้ายลานซ้ายลานซ้าย
กระสุนพี่
ยิงรถถังยิงรถถังยิงรถถัง
กระสุน
ไปเลยงั้นเราไปดีกว่า
semi พี่ เอาเกียร์ไปด้วยดีกว่าเอาเกียร์ไป เวนเอ้ยอยู่มาล่อพี่กูเฉยเลย
มีรองเท้านี่หว่า
แล้วไอ้ชุดพี่อ่ะ
เอา เกาะเหรอ
อืม
เกาะอยู่กับใครอ่ะ
อยู่ที่ผมอยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
ดอกให้พี่แกนี่ ป่าเอ้ย
โอ้ชุดมันจะไปรู้ไหมล่ะ
มันมาชุดไม้เมื่อกี้
มาชุดไม้เลย
เอารีไวเวอร์ยิงอ่ะพี่
ไม่เซมิเซมิ
รันเอ้ยกูจะวิ่งเข้ารันไซทำเพี้ยอะไรเนี่ย ดุเกิน
ไปต่อเลยโล่งเลยเนี่ย
อยู่แม่ง มันเอาปืนอะไรยิงพี่วะเมื่อกี้
เซมิเซมิ
ไอ้มิใช่ป่ะเออ
เส้นพี่ตอนนี้อยู่ที่ใครอ่ะ
เอา
เซมิตอนนี้อยู่ที่พี่สองกระบอก
โอ
โอเคสวยพี่
เค น่าเดี๋ยวผมเดิน
พี่ข้างหน้ามีเครื่องบินข้างหน้ามีเครื่องบิน
เดี๋ยวผมเดินเดินคู่พี่บาสให้ ดีนะผมลังท้ายมา เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
เครื่องบินบินอยู่อะเห็นป่ะ เครื่องบินบินดูอยู่อ่ะ รอ รอกล่องแน่เลยผมว่า
รอโฉบไป
ข้างหลังมีคนข้างหลังมีคนตามไป
ไหนไหน เฮ้ย
ได้หลายตัวไอ้สัตว์ ตัวเดียวเหรอ
อ๋อเห็นละเห็นละนี่ต้องเจอ
ไม่โดนไปหนึ่งเม็ด
โดน
ทิศไหนวะพี่
260
สองเม็ดสองเม็ดโอเค
อ๋อ
ยิงโดนอะไรวะ
เอ้า
น็อกไหม
ลูกอีโบยิง
ไหนอะ
ผมศพผม
ล้ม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 
ไปชุบหน่อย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 
สวย ชุบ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  เฮ้ยเรายังไม่เสียประชากร
โอ้โห พวกเมื่อกี้เลยป่ะเนี่ย
ไอ้เชี่ยนี่ตัวเดิมปะเนี่ย
เออ
ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
คิวตัวเองละ มันหยิบเพี้ยอะไรมายิง
โอ้โหลูกซอง ไป
ไอตัวนี้ป่ะเมื่อกี้
เซีย มันชื่อเซีย
เสียเหรอ
เออ
สไตล์ป่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้โหผมล้ม
มีอีกเหรอ
มีมันเนียนในพุ่งเลยเนี่ยโอ้โห โคตรเนียน มาทันปะเนี่ย
เฮ้ยผม
โอ้โหตาย
ตรงไหนวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยเจ็บ
โคตรเนียนเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาไหม
เหี้ยมันเจ็บมากเลยกูตายเลยสัตว์เอ้ยมันโคตรเจ็บเลยมัน3 เมตร
จบเลยครับทุกคน
มากเจ็บมาก
ตาย มาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราก็จะไปขึ้นออยแต่ดันเจอคนไงแล้วก็จะไป power plant ก็โดนดักอีกแล้วนะครับก็ไม่รอดนั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยหาปืนดีๆมาเล่นนะครับแล้วก็ไปแก้มือครับไปขึ้นกันใหม่นะโอ้โหบอกเลยครับว่าโคตรยากคนโคตรเยอะ โอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปการเล่นแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคน มาเราก็ต้องแก้มือครับตอนนี้พวกเราก็ ล้มกันหมดเลยไม่มีใครรอดเลยครับโอเคสำหรับคลิปนี้ bye ครับผม